ตรงนี้ที่อยู่ด้านเนี้ยที่เห็นเป็นปั๊มน้ำมันเนี่ยเมื่อก่อนเขาเรียกว่าบุนเดรันสยาม เมื่อก่อนมันจะเป็นสวนแล้วก็มีต้นไทรใหญ่อยู่ บุนเดรันสยามเนี่ยที่ได้ชื่อว่าบุนเดรันสยาม เพราะว่าเป็นวงเวียนเป็นสวนวงเวียนที่เขาให้ชื่อเพื่อเป็นสัญลักษณ์แก่สถานที่แห่งนี้ นี่คือวังอดีตวังประเสบัน ปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้ชื่ออาคารว่าประเสบัน เดี๋ยวจะมองเห็นป้ายว่าประเสบัน ที่ออกเสียงว่าเปรเซบัน ปัจจุบันเป็นโรงเรียนอ่าโรงเรียนอนุบาล โรงเรียนสถานเลี้ยงเด็กชื่อว่าคุณตุ้ม ที เจ ที เค คุณตุ้ม ซึ่งข้างๆประเสบันเนี่ยก็คือที่เขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารที่ใครๆก็รู้จักชื่อว่าดหาปาตี ในอดีตเนี่ยที่ตรงบริเวณนี้เป็นที่ประทับของเจ้าฟ้าสุขุมพันธ์หรืออ่าต้นตระกูลของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรกรมขุนนครสวรรค์วรพินิตซึ่งหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองท่านก็ได้มาประทับอยู่ที่นี่ จนสิ้นพระชนม์ที่นี่ นี่ปัจจุบันดาหาปาตีกลายเป็นร้านอาหาร ขายอาหารพื้นเมืองขายอาหารชวา ซึ่งคนที่ยืนอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นเจ้าของเอ่อซึ่งท่านก็สืบสายมาจากเอ่อต้นตระกูลเลยอ่าสวัสดีครับ <laughs> เอ่อ May I have your name please?
Tony, Tony Iskandar.
Tony Iskandar.
Tony Iskandar.
Tony Iskandar. Uh, could you tell us about um, the history of, of the Hapati, please?
Uh,
As you know.
<laughs>
Ya, selama Bapak tahu, ceritakan aja, Pak.
yeah, this is a house of uh, Prince Paripat and saya bahasa Inggrisnya nggak nggak gitu ya.
Nggak, nggak apa-apa, it's okay.
<laughs>
Ini ba-
Okay.
Eh,
ba- eh, bahasa aja
bahasa aja ya.
dalam bahasa Indonesia.
Ya, jadi ini rumah dari Prince Paripat ya, yang mengungsi karena ada kudeta di Bangkok tahun seribu sembilan ratus tiga puluh dua.
I can It's a coup d'etat.
Hmm.
So
<laughs> you, you you can cut.
Ya, ya.
Yeah.
Dan eh, keluarga dari dari Prince Paripat semua ke Indonesia.
Yeah. You can cut.
Waktu itu.
cut.
Uh, after.